สวัสดีครับ ผมจิกิดูไปดูปูนานักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลกกลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะ วันนี้เราอยู่กันในเกม Mario Kart แปด Deluxe นะครับ เราจะมาเล่นออนไลน์กันนะครับ Wyvern เข้าไปเลย Lansing เราจะใช้เป็นตัวนี้ ตัวมี่ ชุดของ Animal Crossing ใช้รถคันสีเขียวนี่เลยนะครับ ไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมาก เราจะเล่นออนไลน์กันนะครับ ค้นหาผู้คน เล่นออนไลน์นี้สามารถเจอกันได้ทั่วโลกเลยนะครับ ผมใช้เน็ตมือถือ สิบ เมกเล่นนะ ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะครับ อ่ะ ตอนนี้ห้องยังเต็มอยู่นะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ รอห้องว่างสักครู่หนึ่งนะครับ เขากำลังแข่งกันอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมาแข่งกับเขากันบ้าง เราก็ดูกันไปพลางๆก่อนนะครับ ถ้าใครชื่นชอบเกมรถแข่งนะครับ ก็จะมีเกมใหม่ๆ มาให้คุณได้เลือกซื้อนะฮะ จะมีเกม Chocobo Racing กำลังใกล้จะจัดจำหน่ายแล้วนะครับ แล้วตอนนี้มีเกม อ่า พวกของ SpongeBob นะครับ ที่เป็นแข่งรถนะครับ มีเต่านินจาอะไรประมาณนี้ รวมกันลดราคาอยู่นะครับ แล้วก็กาฟิลนะครับ ที่เป็นรถแข่งนะครับ ลดถูกๆเลยนะครับ ห้าจุดเก้าเก้า เหรียญนะครับ ลองไปเลือกหากันดูได้นะฮะ ถ้าใครยังไม่มีเกม Mario Kart ถ้า Mario Kart มันแพงไปนะครับ มา เดี๋ยวเราตัดเข้าสู่ การค้นหาห้อง อ่า มาแล้วนะครับ ของเราก็จะเป็นตัวสีเหลืองนะฮะ สามารถทัชสกรีนหน้าจอได้นะ เราจะเลือกอันไหนดี อันไหนก็ได้ อ่ะ เอาสองแล้วกัน เกมนี้เล่นได้ทั้งหมด สิบสอง คนนะครับ ออนไลน์นะฮะ อยู่ที่ว่าจะครบ สิบสอง คนหรือเปล่า เท่านั้นเองนะครับ two one let's go ทั้งหมด สิบสอง คนครบนะครับ มาสุ่มเลือกด่านกัน ว่าจะเป็นด่านไหน จะได้เล่นด่านไหนกัน ระบบเขาจะสุ่มให้เองนะครับ เราไม่มีสิทธิ์เลือก เราเลือกแค่ฉากเฉยๆ นี่ไงของผมเอง ที่ดูไปดูนะ บีบแตรก่อน ทักทาย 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 ทักทายอีกที ทักทายหน่อย อืม บีบแตรทักทาย ไม่ต้องใช้อนาล็อกก็ได้นะครับ ถ้าใครกลัวอนาล็อกพังนะครับ ใช้ D-pad ก็ได้นะครับ อือหือ เอ้ย เราเต่าไว้อย่างนี้เนี่ย เอ้ย โอ้โห ป่าซะเลย สาไว้เป็นโล่ป้องกันซะหน่อย อืม อุ้ย กล้วย อืม มาอันดับหก เก็บทุกโค้งจริงเราอะ เข้าทุกโค้ง ชนนะ ไม่ใช่หักหลบได้ อันดับเจ็ดนะครับตอนนี้ ชาวต่างชาติโคตรเทพเลยเกมนี้ เอ้ย ชนอีกแล้ว เอ้า ใครปาอะไรมา อยู่อันดับหก อืม ใช้เห็ด อืม อันดับห้า อืม ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรหรอก เพราะเรามีดาว อืม ขึ้นอันดับหนึ่งแล้ว เฮ้ย กล้วย หลบ อืม อืม ปาให้หมด เฮ้ย รถ วิด เฮ้ย ที่สอง อันดับสาม อือหือ แล้วตกมาล้างได้ อันดับได้ไงเนี่ย อืม เฮ้ย กล้วย โอ้โห วิดไปแล้ว อือหือ ชน เอ้ย ชน เข้าไปในอันดับสามนะครับ อืม ไม่เข้าเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้คืออันดับที่สูงสุด ของผมแล้วนะ น่าจะอยู่อันดับสองอันดับสามนี่แหละ ไม่เคยอันดับหนึ่งสักที ถ้าเล่นออนไลน์นะครับ มา เดี๋ยวเราจะเล่นอีกสักฉากหนึ่ง ใครชื่นชอบเกม Mario Kart นะครับ เป็นเกมแข่งรถแล้วก็ เก็บของไว้แกล้งเพื่อนกันนะครับ ใครที่มีเพื่อน พี่น้องนะครับ เกมนี้สนุกมากเลยทีเดียวนะครับ แข่งกัน เกม Mario Kart โอเกม Mario Kart เป็นอีกเกมหนึ่งที่ขายดีเป็นอันดับต้นๆของ Nintendo Switch นะครับ ถ้าใครไม่มีพี่น้องหรือเล่นคนเดียวแบบผมนะฮะ ก็เล่นออนไลน์แบบนี้ได้นะครับ ไม่เหงาแน่นอนนะครับ มา เดี๋ยวจะเลือกสุ่มด่านกันว่าจะเป็นด่านไหน เราจะได้เล่นด่านไหนกันนะครับ ด่านปราสาทใช่ไหม ไฮรู เซอร์กิต เป็นด่านของเซลดานั่นเอง Three, two, one, let's go! เข้าโค้งดิฟได้ก็จะ มีไอพ่นให้นะครับ เทคนิคการเล่นเกมนี้มีด้วยนะครับ ไม่ใช่แข่งแบบธรรมดา แต่ผมเล่นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ ผมจะล้างท้ายเขาตลอด เกือบทุกคลิป นะครับ อุ้ย ถ้าตามหลังติดๆนะครับ ก็จะมี แรงลม ช่วยเราอุ้ย อืม ไปเลย แมกนัม เฮ้ย ติดหญ้า ติดหญ้าทำให้ช้าลงนะครับ เอา ใครปาไม้เนี่ย ล้างท้ายเลย ทีนี้ กล้วย โอ้โห กล้วยใครเลี้ยงไว้ โอ้โห กล้วยเต็มเลย อืมอันดับสิบสองเลย หลังท้ายแล้วตอนนี้ ไม่ได้ไม่ได้เราต้องแซง เราจะอยู่ที่สิบสองไม่ได้ เออเป็นไอเทมนี้มาเลย ลูกกระสุนปืนใหญ่ อืม เออได้สองอันยังดีสิบเอ็ด อืม อืมต้องดิฟครับ เอ้ย พลาด อันดับสิบ รอบสุดท้าย ดิฟ อืม ไอพ่นออก ดิฟไปเลย มีเห็ดอยู่ใช้เห็ดเพิ่มความเร็ว อันดับเก้าแล้ว นี่มันเพลงโคนันหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เออใช้ดาว อย่าผ่าตอนนี้นะ ผ่าตอนนี้ก็มาเลย เอ้ย ชอบหลุดโค้งนี้เรื่อยเลย ทุกที อืม เอา ดาวใครร่วงแต่หมด เฮ้ยจะเข้า แล้ว โอเค อันดับเก้านะครับของเรา เฮ้ยแย่จังเลย เมื่อกี้เป็นอันดับสามตอนนี้ตกมาที่อันดับเก้านะฮะเกมนี้ต้องตั้งใจเล่นจริงๆนะครับมองผมมองผ่าน กล้องนะครับก็ไม่ น่าเท่าไหร่นะครับอ่ะอันว่าวันนี้ต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะจะมีคลิปเกมให้ท่านได้ดูเรื่อยๆสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นเกมอะไร สำหรับวันนี้ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ